สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่าน สวัสดีทุกคนนะมื้อนี้วันนี้นะครับ <laughs> มาพบมาเจอกับผมเหมือนเดิมเช่นเคยนะครับสำหรับช่อง HONGFEI สาระเรื่องพืชเนาะวันนี้ผมได้มาเจอพืชอีกชนิดหนึ่งนะครับ 95% นะครับบางท่านอาจจะยังไม่รู้เลยว่าต้นนี้คือต้นอะไรครับแต่หลายท่านก็อาจจะรู้แล้วนะครับว่าต้นนี้คือต้นอะไรนะเป็นพืชที่หายากอีกชนิดหนึ่งเลยนะครับในแถบทุกภูมิภาคเลยนะครับส่วนมากในภาคอีสานนะเยอะอยู่นะแต่จะหายากนะครับนะมีตามป่าละเมาะหรือตามป่าใหญ่ๆเหมือนข้างหลังผมนี้นะครับจะมีเป็นบางจุดเท่านั้นนะครับจะไม่มีอยู่ทั่วไปเลยนะครับสำหรับพืชชนิดนี้เลยนะครับพี่น้องนะผมจะพาพี่น้องไปรู้จักกันเลยนะครับว่าต้นนี้คือต้นอะไรไปดูกันเลยนะครับ ครับพี่น้องครับก็อยู่ข้างหน้าผมนี่เองนะครับนี่เลยพี่น้องเห็นผลเขาหรือยังนะครับผลสีเหลืองๆอยู่ข้างหน้าผมนี่เองเนาะพี่น้องมาดูมารู้จักกันเลยนะครับว่าต้นนี้คือต้นอะไรผมจะพาพี่น้องนะไปดูนะครับอันนี้นะเป็นไม้พุ่มขนาดเล็กนะพี่น้องนะครับเป็นไม้พุ่มขนาดเล็กเลยนะครับบางท่านก็อาจจะยังไม่รู้เลยนะครับต้นนี้มีชื่อเรียกว่าต้นสมัดน้อยนะครับสมัดน้อยนะครับใบลักษณะนี้จะเป็นอย่างนี้เลยมาดูแต่ละชื่อก่อนนะครับก่อนที่เราจะ ไปดู ลักษณะใบลักษณะต้นลักษณะผลนะครับบางพื้นที่ก็จะเรียกกระม่วงนะครับสมุยช้างสมุยช้างอะไรประมาณนี้กาจับลักนะจี้ปลุกตัวผู้นะจี้ย้อยนะครับมองคองหญ้าสาบหินนะครับหรือคอมขนนะสามโชคอะไรประมาณนี้ฉีลิ้นฉี่นะถ้าภาษาจีนนะครับ <laughs> สาบแร้งสาบกาอะไรประมาณนี้แล้วแต่เขาจะเรียกเนาะดอกสมัดนะสะแบกอะไรประมาณนี้เพี้ยฟานดงนะครับอันนี้ก็เรียกได้นะว่าเป็นเพี้ยฟานดงส่วนมากคนอีสานบ้านผมนะแถบภาคอุบลราชธานีนะครับเขาจะเรียกเพี้ยฟานดงนะเพราะนะใบของเขาจะมีรสขมมากเลยนะครับสำหรับต้นสมัดใหญ่เนาะยังมีอีกหลายชื่อเลยนะครับแต่ผมก็นะครับผมก็จำได้แค่นี้นะครับ <laughs> แต่ถ้าทุกท่านอยากรู้ชื่ออื่นๆเยอะๆพี่น้องสามารถไปศึกษาข้อมูลตาม Google ดูได้นะแต่นะครับ ชื่อทางการเขาจะเรียกว่าชื่อสมัด เล็กนะครับมาดูลักษณะใบของเขานะพี่น้องนะครับผมจะเด็ดให้ดูเนาะลักษณะใบของต้นสมัดเล็กนะครับจะเป็นลักษณะนี้เลยนะครับนี่เลยเนาะพี่น้องให้สังเกตดูดีๆนะลักษณะใบของเขาจะเป็นลักษณะนี้นะครับเนาะ แถบข้างใบนะจะมีคล้ายๆหนามนะครับ เห็นไหมพี่น้องนะครับแถบข้างใบของเขาจะมีคล้ายๆหนามออกมานะครับหลังใบจะเป็นอย่างนี้เลยนะในหนึ่งก้านจะมีอยู่3ใบนะตามที่ผมเห็นนะครับนี่เลยเนาะ1ก้านนะครับพี่น้องจะมีอยู่3ใบเท่านี้เลยนะสำหรับต้นสมัดเล็กนะครับเนาะมาดูนะครับ โดยจุดรวมอื่นๆกันบ้างนะลำต้นกันบ้างนะเป็นไม้พุ่มขนาดเล็กนะพี่น้องเนาะ นี่เลยนะครับโดยรวมอื่นๆนะจะจัดเป็นไม้พุ่มขนาดเล็กนะผมจะถอนให้ดูนะครับ นี่เลยเนาะอันนี้คือลักษณะนะครับ ต้นของเขาเลยนะนี่เลยจะเป็นไม้พุ่มขึ้นมาอย่างนี้นะครับแล้วก็จะมีช่อดอกแล้วก็จะผลขึ้นมีผลขึ้นอย่างนี้เลยนะครับมาดูลักษณะผลของเขากันก่อนนะครับพี่น้องเนาะสำหรับต้นสมัดเล็กนะโอ้ยผมก็จับกล้องไม่อยู่นะ ผลของเขาจะสีเหลืองอย่างนี้นะครับอันนี้คือยังไม่สุกนะอันนี้คือพร้อมที่จะสุกแล้วนะครับนะ อันนี้คือผลแก่เต็มที่เลยนะครับพร้อมที่จะสุกเนาะลักษณะผลของเขาก็จะลักษณะนี้เลยพี่น้องเนาะสำหรับ ผลของสมัดเล็กนะจะสีเหลืองๆอย่างนี้นะครับลักษณะจะเป็นอย่างนี้เลยเนาะผมจะซูมให้ดูใกล้ๆกว่านี้อีกนะ นี่เลยนะครับซูมเข้ามาใกล้ๆนะครับจะเจอผลลักษณะนี้ขึ้นเป็นช่ออย่างนี้แล้วตามลำต้นนะครับจะเป็นต้นสีอย่างนี้เลยนะครับจะมีขนรอบๆต้นเนาะ เป็นต้นไม้ขนาดพุ่มเล็กๆนะไม่ใหญ่นะพี่น้องนะสำหรับต้นสมัดนะสมัดนะไม่ใหญ่นะครับเป็นไม้พุ่มขนาดเล็กเลยนะพี่น้องท่านใดนะครับเคยเห็นก็จะรู้เลยนะครับสำหรับหมอยาสมุนไพรเขาจะรู้ดีนะพี่น้องจำใบนะครับจำใบจำลักษณะใบแล้วครับจำลักษณะผลนะครับแล้วไปเจอตามป่านะพี่น้องนะครับ มั่นใจได้เลยว่าต้นนี้คือต้นสมัดนะครับ ส่วนผลแก่เต็มที่นะครับหรือสุกเลยจะออกสีแดงอย่างนี้นะครับพี่น้องเนาะถ้าเป็นผลสุกเลยจะออกสีแดงอย่างนี้เลยเนาะมาดูในเรื่องอื่นๆกันบ้างครับทีนี้ พาพี่น้องนะครับพูดไปด้วยนะผมก็จะบรรยายนะให้พี่น้องฟังนะครับว่าเขามีสรรพคุณทางยาอะไรกันบ้างนะครับมีลักษณะต้นเป็นอย่างนี้แล้วมีประโยชน์อะไรกันบ้างนะครับผมก็จะพาพี่น้องเดินชมธรรมชาติไปด้วยนะครับเนาะเห็นไหมพี่น้องดอกไม้ธรรมชาติสวยไหมนะครับ นี่เลยเนาะมาดูนะครับเรื่องประโยชน์ของเขากันบ้างว่าเขามีประโยชน์อะไรกันบ้างนะในเรื่องของต้นสมัดใหญ่นะสมัดเล็กสมัดเล็กนะครับสามารถปลูกเป็นไม้ประดับตามบ้านได้เลยนะครับฟอกอากาศได้ดีนะพี่น้องนะถ้าปลูกไว้ตามบ้านนะคนเฒ่าคนแก่ก็เชื่อว่าเป็นไม้มงคลอีกต่างหากเลยนะครับสำหรับต้นสมัดนะ คนเฒ่าคนแก่นะครับตามบ้านผมเนาะตามหมู่บ้านนะปู่ย่าตายายนะครับชอบปลูกต้นสมัดเล็กไว้อยู่ตามบ้านนะตามรั้วข้างบ้านนะนำมาปลูกไว้เพราะนะคนเฒ่าคนแก่ชอบนำมาทำเป็นยาสมุนไพรทานนะและผลของเขานะครับมีผลที่สวยงามนะคนเฒ่าคนแก่บ้านผมเลยนะครับในเขต อีสานบ้านผมก็เลยชอบนะครับเพราะนะ ทั้งเป็นยาและเป็นยาสมุนไพรและสวยด้วยนะครับมีนะครับผลที่สวยนะและนะปลูกเป็นไม้มงคลอีกมาดูนะครับในเรื่องสรรพคุณทางยาของเขากันบ้างทีนี้เนาะสำหรับต้นสมัดเล็กนะครับสรรพคุณทางยาของเขามีอะไรนะครับหนึ่งเลยนะใช้บำรุงน้ำดีนะแก้ลมภายใน ให้กระจายได้ดีนะครับแก้อาการไอขับพยาธิไส้เดือนนะโดยนำลำต้นนะครับของเขานะมาต้มกับน้ำดื่มนะลำต้นตรงนี้เลยนะครับหากเอาเนาะมาต้มกับน้ำดื่มประมาณ1กำมือนะครับจะช่วยในเรื่องขับพยาธิไส้เดือนได้นะหรือแม้กระทั่งแก้ไอนะ อันนี้นะครับสามารถดื่มได้เลยต้มน้ำดื่มประมาณ30นาทีได้นะครับเคี้ยวจนนะจนให้น้ำของเขาออกมาให้หมดเลยนะครับจะได้เป็นยาที่มีคุณภาพที่สูงนะครับ รวมถึงนะพี่น้องนะครับใช้แก้โลหิตในลำคอนะและลำไส้ให้กระจายได้ดีนะครับใครที่มีโลหิตไม่ดีนะครับหมายถึงเลือดนะเลือดไม่ดีเลือดลมไม่ดีนะครับอันนี้สามารถกระจายนะครับเลือดลมได้ดีเช่นกันเลยนะครับโดยนะ นำลำต้นของเขามาต้มน้ำดื่มเช่นกันเลยนะครับจะทำให้โลหิตของเราหรือเลือดของเราไหลเวียนดีตามร่างกายเลยนะครับ รวมถึงนะครับใช้แก้นะในเรื่องนะครับ โรคอัมพฤกษ์อัมพาตนะใครที่เป็นอัมพฤกษ์อัมพาตนะมาดูคลิปนี้เลยนะครับว่านะเขาใช้ต้นอันนี้ ไปทำกินยังไงนะครับโดยนำใบมาต้มกับน้ำหรือนำมาชงเป็นชาดื่มได้นะครับถ้าชงเป็นชานะพี่น้องต้องไปศึกษาข้อมูลดูให้ดีก่อนนะครับก่อนที่จะมาทำเป็นยาทานจริงๆนะ ทำยังไงก็ได้นะครับให้พี่น้องไปศึกษาข้อมูลดูให้ดีก่อนนะก่อนที่จะมาทำเป็นยานะจะได้ปลอดภัยนะครับอันนี้นะครับสามารถรักษาโรคอัมพฤกษ์อัมพาตได้ดีเลยนะครับสำหรับ ต้นสมัดเล็กนะ นำใบของเขานะครับอย่าลืมเนาะนำใบของเขามาต้มน้ำดื่มนะจะช่วยในเรื่องนี้ได้เลยนะพี่น้องเนาะใช้รักษาโรคริดสีดวงจมูกได้ดีนะครับโดยใช้เป็นการรมควันนะครับใช้นะไปขางไฟนะให้ควันนะครับ ควันขึ้นแล้วก็ไปนั่งอยู่ใกล้ๆก็ได้นะสำหรับใครที่นะไม่อยากรมควันเยอะนะหรือ จะใช้สูบแทนบุหรี่ก็ได้นะครับนำใบของเขาไปตากแห้งแล้วนะมาม้วนมาม้วนนะแล้วก็ มาดูดนะครับแทนบุหรี่ได้แล้วก็ไม่ต้องเอาเข้าปอดนะครับแค่ดูดแล้วให้ออกมาทางดังนะคนดูดบุหรี่ก็จะรู้ดีนะครับว่าทำยังไงเนาะนะครับให้ควันออกมาจากดังนะจะช่วยในเรื่องแก้โรคริดสีดวงจมูกได้เลยนะครับใช้ฆ่าเชื้อโรคในลำคอได้นะครับแก้เสมหะเหนียวได้เช่นกันเลยนะครับใครที่มีนะครับอาการเจ็บคอเนาะเชื้อโรคลงคอนะครับผมแนะนำเลยนะให้นำใบของเขาไปต้มน้ำดื่มนะหรือรากก็ได้นะครับต้มน้ำดื่มแล้วก็จิบลงไปนะครับไม่ต้องดื่มมากดื่มเยอะนะแล้วนะยาตัวนี้นะครับสำหรับต้นสมัดเล็กนะจะช่วยในเรื่องฆ่าเชื้อในลำคอของเราได้นะครับอาการเจ็บคอติดเชื้อในลำคอของเราก็จะหายได้เช่นกันเลยนะครับอันนี้ผมก็แนะนำให้พี่น้องไปศึกษาข้อมูลดูให้ดีอีกครั้งนะครับก่อนที่จะมาทำเป็นยานะผมเป็นแค่สะพานเชื่อมระหว่างนะต้นพืชกับยาสมุนไพรนะว่านะต้นพืชแต่ละต้นนะมีสรรพคุณเป็นยาอะไรกันบ้างและลักษณะลำต้นดอกผลใบนะครับมันมีลักษณะลำต้นยังไงพี่น้องจะได้ไปหาสมุนไพรตามป่าได้ง่ายมากขึ้นเลยนะครับเพราะนะผมก็จะทำให้พี่น้องนะได้เห็นเลยนะครับความละเอียดสูงนะผมก็ใช้กล้องความละเอียดสูงเนาะมาทำให้พี่น้องได้ดูกันเนาะจะได้เห็นกันชัดๆเลยนะเวลาเข้าป่าจะได้จำได้เลยนะว่าต้นนี้คือต้นอะไรเนาะ รวมถึงนะครับใครที่เป็นโรคนิ่วนะผมแนะนำเลยนะครับโรคนิ่วในไตนะครับ ให้ใช้รากของต้นสมัดเล็กนะครับและรากปลาไหลเผือกนะ มานะครับอย่างละ1กำมือนะครับมาต้มน้ำดื่มนะครับจะช่วยในเรื่องนี้ได้เลยนะครับสำหรับใครที่เป็นนิ่วในไตนะอันนี้ผมก็นะ มาพาพี่น้องได้รู้จักกันเลยนะครับสำหรับต้นสมัดเล็กเนาะวันนี้ EP นี้ผมก็นะครับจะพาพี่น้องนะครับพอแค่นี้นะครับเพราะนะ EP หน้าก็ต้องได้เจอกันใหม่เหมือนเดิมนะครับ EP นี้ผมก็มาแนะนำนะครับให้พี่น้องได้รู้จักกับต้นสมัดเล็กนะว่ามีลักษณะต้นเป็นยังไงนะครับถ้าพี่น้องคิดว่าช่องนี้มีสาระมีประโยชน์ขอฝากพี่น้องกดไลค์กดติดตามไว้ด้วยนะครับผมย้ำก่อนนะถ้าพี่น้องจะไปทำเป็นยาทานจริงๆนะผมแนะนำเลยให้พี่น้องไปศึกษาข้อมูลดูให้ดีก่อนหรือไปปรึกษาแพทย์แผนไทยดูให้ดีก่อนนะครับก่อนที่จะมาทำเป็นยาทานจริงๆนะจะได้ปลอดภัยกันนะครับเพราะนะผมก็เป็นแค่สะพานเชื่อมนะระหว่างพืชและ ลักษณะลำต้นนะครับลักษณะดอกลักษณะผลนะมาทำให้พี่น้องได้รู้จักกันนะแต่จะไปทำเป็นยาทานจริงให้พี่น้องไปศึกษาข้อมูลดูให้ดีก่อนนะครับก่อนที่จะมาทำเป็นยานะสำหรับต้นสมัดเล็กนะครับถ้าพี่น้องคิดว่าช่องนี้มีสาระมีประโยชน์ก็ขอฝากพี่น้องกดไลค์กดติดตามไว้ด้วยนะครับ EP นี้พอแค่นี้นะครับ EP หน้าเจอกันใหม่นะครับขอบคุณครับ